สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TamMotoy Channel ในช่วงของธัมโมพาตะลอนครับผม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารับชมบรรยากาศถนนเส้น 3240 เขาไม้แก้วนะครับ ระหว่างเส้น 331 ตัดไปทางอำเภอบางละมุงนะครับ สามารถดูที่แมปด้านซ้ายมือได้นะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่สวยอีกเส้นหนึ่งที่ผมชอบวิ่งนะครับ ก็ วิ่งมาจากเส้น 331 จากบอวินนะครับ ก็มาถึงสี่แยกเขาไม้แก้วนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวาตรงไฟแดงนะครับ ช่วงนี้ถนน 331 ยังอยู่ในช่วงการปรับปรุงนะครับ เพราะฉะนั้นใครขับผ่านก็จะเห็นรถเครื่องจักรที่กำลังทำงานปรับปรุงถนนอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่า ถนน 3240 เขาไม้แก้วจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ถนน 3240 เขาไม้แก้วนะครับ เมื่อเราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ประมาณสัก 200 เมตร ก็จะมีร้านอาหารชื่อครัวลุงเนียนนะครับ ผมแนะนำนะ เป็นร้านอาหารที่อร่อยนะครับ ก็ ผมแวะทานแล้วอร่อยจริงๆครับ ช่วงโควิดนะครับเขาก็มีประตูเป็นม่านละอองน้ำนะครับฆ่าเชื้อโควิดนะครับ ก็มั่นใจได้ว่าเข้าไปทานเนี่ยก็ปลอดภัยนะครับ เรื่องของโรคโควิดนะครับ ทางร้านจะมีในส่วนของขนมหวานด้วยนะครับ ยังไงก็ลองชิมดูได้ ก็ลองแวะกันได้นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนน2เลนนะครับ ก็เป็นรถสวนทางกันเวลาวิ่ง หากจะมีการแซงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ พยายามดูให้ดีนะครับ ระมัดระวังให้ดีนะครับ ก็จะมีรถใหญ่วิ่งก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ เพราะเส้นนี้มันสามารถวิ่งลัดไปตัดที่อำเภอบางละมุงได้นะครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
ถนนเส้นนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ จะสีเขียวสวยเป็นพิเศษเลยนะครับ โดยเฉพาะสองฝั่งข้างถนนนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าก็จะดูสวยเลยล่ะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ผมวิ่งผ่านก็ผมเจอช้างป่าอยู่ด้วยนะครับ พอออกมาจากป่า แต่ว่าตอนนี้ก็เรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวมันค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ ทำให้ ไม่ค่อยมีแล้วครับสัตว์ป่า สำหรับใครที่วิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ประมาณเกือบ 2 กิโลนะครับ ถ้าหากไม่อยากทานข้าวนะครับ ก็มาลองดูที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ได้นะครับ ด้านซ้ายมือที่ลูกศรชี้นะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ลองชิมดูได้นะครับ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าสองข้างทางนะครับ มีรถวิ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็เป็นถนนที่คนนิยมใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวเอง แล้วก็ คนที่เดินทางเข้าสู่ตัวอำเภอบางละมุงนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่วิ่งมานะครับ ทางฝั่งขวามือที่อยากจะ กินกาแฟนะครับ นั่งชิลๆถ่ายรูปก็ทางด้านขวามือก็จะมีร้านกาแฟ ยังไงก็ผมแนะนำให้ลองดูนะครับ เผื่อขับรถมาเหนื่อยๆนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่นิยมของนักปั่น ด้วยนะครับ ก็ ช่วงวันหยุดก็จะมีนักปั่นมาปั่น จักรยานกันนะครับ เพราะว่าเส้นนี้ ถือว่าเป็นอากาศ ที่ดีนะครับ เพราะว่าผมก็ชอบ เพราะผมก็ขับผ่านบ่อยๆนะครับ เวลา ที่จะวิ่งไปที่อำเภอบางละมุงนะครับ ก็จะใช้เส้นนี้เป็นประจำนะครับ ถนนนะครับมีไหลทางค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ ก็เพราะนั้นเวลาวิ่งก็ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถมอเตอร์ไซค์จักรยานก็ สามารถที่จะ วิ่งปั่นบนถนนเส้นนี้ได้นะครับ โดยสะดวก สังเกตได้นะครับสองข้างทาง จะมี ในส่วนของป่าไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เส้นนี้ ก็มีการพัฒนาการท่องเที่ยวขึ้นมาพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่ ยังอนุรักษ์ในเรื่องของป่าไว้อยู่นะครับ พอเราขับมาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะแวะพักเดินเที่ยวดูถ่ายรูปนะครับ ก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีสวนดอกไม้มีจุดถ่ายภาพ แล้วก็มีเรื่องของอาหารด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตำนานโป่งนะครับ มีเรื่องของรถ ATV ให้เช่านะครับ ก็หรือว่าใครจะเดินชมก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับใครจะแวะเที่ยวนะครับ กินข้าวถ่ายภาพนะครับ ข้างในสวนมีจุดถ่ายภาพเยอะครับ สวยๆ แล้วก็เขามีการจัดดอกไม้ตอนนี้ก็จัดเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ล่าสุดที่ผมไปแวะมานี่ ก็สวยเยอะเลยครับดอกไม้นะครับ แล้วก็มี พารถพาชมนะครับ ยังไงก็ลองแวะดูแวะชมเที่ยวกันได้นะครับ ค่าบัตรเที่ยวก็ไม่แพงครับ ตลอดสองข้างทางนะครับ ก็จะมี จุดท่องเที่ยวอยู่ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ ยังไม่ได้มีโอกาสไปแวะ ทุกที่นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีในส่วนของวัดด้วยวัดสวยๆก็มีนะครับ ลองชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นักปั่นจักรยานทั้งสองฝั่งข้างทางก็ ยังมีตลอดนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งเข้ามาสู่เขตปลายทางของ ถนนแล้วนะครับ ก็จะเริ่มมีในส่วนของหมู่บ้าน โรงงานหอพักนะครับ ค่อนข้าง เริ่มมีเยอะแล้วนะครับ ในส่วนของเส้นนี้นะครับ ก็จะมีสถานีน้ำมันที่ปลายทางนะครับ ก็จะเป็นปั๊มเขียวนะครับสำหรับใครที่ ใช้บริการนะครับ ก็แวะได้นะครับ โอเคครับสำหรับเส้น 3240 นะครับ เขาไม้แก้ว ก็ระยะทางที่วิ่งมาก็ประมาณ 5-6 กิโลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศ 2 รอบข้างทางนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ฝากแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอให้กับเราด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย